กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE วันนี้พาพี่น้องเฮ็ดทอดมันหมูจ้า ฟังส่วนผสมเนาะจ้าเนาะเอ้ยทอดมันหมูจ้าพี่น้องแล้วก็มีพริกแกงมีไข่ไก่ มีแป้งข้าวโพดจ้าแป้งข้าวโพดแป้งมันก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยังแป้งข้าวเหนียวเนาะ จ้าแล้วก็ไอ้หมูบดเฮาแล้วก็ยายหวีใส่เคอรี่ไปนำหน่อยนึงจ้าน้ำตาลทรายปรุงรส ผงชูรสผงปรุงรสหน่อยนึงจ้า แล้วก็โรยถั่วด้วย โรยถั่วเนาะพี่น้องผักจักหน่อยเนาะจ้า แล้วก็ใบมะกรูดจ้าพี่น้องเพราะว่าพริกแกงมันเค็มอยู่แล้วบ่ต้องปรุงหยังหลายจ้า ผู้ใดสิขยำเลยก็ได้จ้าพี่น้องขยำขยำเลยจ้าแต่ว่ายายหวีอันสิขอตำเนาะ ตำตำเอาจ้าพี่น้อง ตำใส่โคกของนี่แหละจ้าผู้ใดมีเครื่องปั่นแล้วก็ บ่เป็นหยังจ้า โอเคเนาะจ้ายายหวีสิขอตำก่อนตำแล้วก็สิมา ไปหมักไว้ถิ่มไว้ในตู้เย็นจัก2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จั่งสิมาทอดกันจ้าวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ทอดมันหมูจ้าพี่น้องยายหวีก็สิต้มจืดซดร้อนๆนำจ้า โอเคเนาะจ้า ไปเบิ่งกันต่อจ้า
จ้าพี่น้องหลังจากไอ้ที่เขาอันนี้เนาะเขาตำมันเป็นเนื้อเนียนเดียวกันจ้ะนี่ยายหวีก็บ่มีมือถือพี่น้อง จ้า จ้าพี่น้องตำเนียนเดียวกันแล้วก็เอามาพักไปจ้าพี่น้องเขาก็มาผสม ใบมะกรูดซอยเนาะแล้วก็ถั่วจ้า ตำในเนียนคือทอดมันนะจ้าพี่น้องทอดมันปลา สีสวยมากเลยจ้าพี่น้อง โอเคจ้ายายหวีสิผสมบักถั่วเนาะผสมบักถั่วแล้วอันกับอันใบมะกรูดแล้วก็สิไปแช่ตู้เย็นไว้จ้าสิทอดมื้อแลงพี่น้อง ทอดมื้อแลงจ้า เครื่องมันก็จะได้เข้ากันนะพี่น้องนะโอเคจ้า เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันต่อจ้าทุกคน
จ้าผสมกันเลยจ้าพี่น้องมือยำเลยจ้าใส่ถุงมือก่อนทุกคนเพราะว่ามันจะไอ้นี่ มันจะร้อนมือจ้าพริกแกง หอมมากเลยจ้าพี่น้อง หอมพริกแกง Smell bad ด้วยดิ
Nein.
ทอดมันหมูให้ฝรั่งชิมค่ะทุกคน สีสวยป่ะจ้าพี่น้อง สวยอยู่ด้วยเนาะ จ้ะ คนเข้ากันจ้าพี่น้องแล้วจังมาทอดจ้า มีตำแล้วตำใส่โคกให้มันเนียน เนียนเนียนให้มันเนื้อได้เนื้อ Smell bad or smell
Nein, it's not
I think curry not.
Nicht genug?
I think alles gut no? Think one Aber ich habe a taste before, okay. Salzig und das. จ้าพี่น้องประมาณนี้จ้า ผู้ใดสิเหยาะน้ำเย็นๆจักหน่อยแหน่ก็ได้จ้าพี่น้อง เหยาะน้ำเย็นๆจักหน่อยแหน่ก็ได้เนาะมันเหนียวโพดพี่น้อง แต่ว่าพูดถึงมันเหนียวอร่อยจ้าพี่น้อง มันเหนียวอร่อยดีจ้ะแต่ว่าสิเสริมไข่ลงไปอีกหน่อยนึงก็ได้ แต่ว่าไม่มีพอที่นี่ You think I put ใน eier one eier นะ ส่วนผสมเขาก็กาเอาพี่น้อง อันนี้หมู
ประมาณเกือบครึ่งกิโลจ้ะ อีกเสี้ยวหนึ่งเศษ1/4เอเวียนเอามาเฮ็ดหมูอันนี้พร้อมพี่น้องได้หลายนะ ได้หลายจ้ะ เศษ1/4เอเวียเอามาอันใส่อันต้มจืดสดนอนจ้ะกับทอดมันนะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็เป็นอาหารไทยแล้วเลิศรสแล้วจ้ะ เอ้ยเพิ่มไข่เป็นหน่วยหนึงนะจ้ะเพราะหมูมันเกือบครึ่งกิโลแม่พี่น้อง โอเคจ้ะ ประมาณนี้แหละโอเคจ้ะได้ไข่ประมาณนี้จักหน่อยแน่บ่ค่อยนั่นปานใดเมื่อกี้ก็จังมันแหลวโพด คนเข้ากันดีๆจ้ะซดมาเลย
จ้าพี่น้องยายวีกันแช่ไว้ในอันตู้เย็นอันเนาะ ตั้งแต่บ่ายโมงจ้าพี่น้องตอนนี้ก็4 โมง4 โมงเนาะจ้าพี่น้อง3-4 ชั่วโมงจ้าเอาเข้าไปไว้แล้วเนาะ นี่ก็ จ้า มีน้ำจุ่มมือจ้าน้ำจุ่มมือจ้าพี่น้อง แล้วก็มาปั้นนะจ้านี่ ลองตั้งน้ำ ไฟปานกลางพี่น้องบ่ต้องไฟแห้งหลายจ้าอันนี้ยายวีเฮ็ดไฟปานกลางนะจ้าพี่น้อง จ้า ค่อยๆปั้นไปจ้าพี่น้อง ค่อยปั้นทอดไปหมูแล้วจ้าว่ามันปลา หมูมันก็สิแตกต่างกับปลาจักหน่อยเนาะความแน่นหนาใน ปลา กับหมูจ้า บ่ต้องทอด บ่ต้องอันเฮ็ดหน่วยใหญ่บ่ต้องปั้นหน่วยใหญ่ปานใดจ้าปั้น นี่จ้าพี่น้องประมาณแบๆ มือก็ล้างทำความสะอาดแล้วจ้ะทุกคน ประมาณนี้จ้ะ หมูกับเนื้อก็แตกต่างกันจักหน่อยนะจ้ะเนาะเพราะว่ามันสุกบ่คือกันจ้ะ ค่อยปั้นไปพี่น้อง เฮ็ดอาหารบ่มีการตายตัวเนาะแซ่บอร่อยแล้วก็มาแบ่งปันให้ทุกคนดูชมกันเนาะพี่น้อง เราเฮ็ดอาหาร ว่าช่อง YouTube รุ่นพี่รุ่นหยังเนาะเพิ่นเฮ็ดหลายช่อง บ่รุ่นพี่ดอกจ้ารุ่นพี่เพิ่นดังๆเนาะคลิปเพิ่นปังจ้า คลิปเพิ่นปัง คลิปเฮาบ่ปังพี่น้อง ไม่ปังก็ขอให้ปังด้วยจ้าเนาะพี่น้อง ใครที่มารับชมรับฟังมีช่อง YouTube ก็ขอให้ปังๆทุกคนนะคะ บ่ปังก็มีรายได้จาก YouTube ทุกเดือนก็โอเคเนาะพี่น้องว่าบ่จ้า จ้าพี่น้อง ยายวีว่าถ้าเฮ็ดไว้เป็นมื้อโอเคอยู่จ้ะ แช่ไว้ในตู้เย็นแหม ตอนนี้เร็วเนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดไว้พี่น้อง จ้ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็มาชมกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าจะสุกจะเหลืองจะแซ่บไหม นัวบ่ ยายวีว่า ยายวีซิมแล้วว่านัวอยู่จ้ะ บ่ได้เฮ็ดไฟแฮงเด้อ ไฟอ่อนๆ พี่น้อง ไฟแฮงอะไหม้หมดจ้ะ ไหม้ก่อนสุก กระทะก็ไหม้พร้อมบัดนี้ มานี่จ้ะ เฮ็ดอาหารกินมันก็นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปซื้อเขามันก็โอเคอยู่ มันก็แซ่บอยู่จ้า แต่ว่ามันก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็แล้วจ้ะ เอาขออีกปั้นอันหนึ่งเนาะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ จ้ะ ค่อยปั้นไป ประมาณนี้จ้ะ ยายวีอาจสิใส่พริกแกงหน่อยจักหน่อยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคจ้ะ ทอดมันหมูก็สิแตกต่างกับทอดมันปลาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ทอดมัน ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคน จ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ทอดมันหมูก็แล้วเนาะ ทอดมันหมูกับทอดมันปลาสิแตกต่างกันจ้า ความหนาแน่นจ้า ประมาณนี้ล่ะ แซ่บอยู่นะพี่น้อง แซ่บอยู่จ้า มา มาจ้า ทอดมันหมูจ้า เอาชิมทุกคน แซ่บๆ จ้า รสชาติได้อยู่จ้าพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง แซ่บอยู่จ้าพี่น้อง One more. Schlecht.
Ja, gut.
อะไรอยู่จ้า ทอดมันหมู เยอะแต่ว่ายังมีว่าความอร่อยก็ประมาณทอดมันปลา แล้วก็ลองทำดูเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าพี่น้อง ฝรั่งเยอรมันกินทอดมันจ้า ทอดมันหมูพี่น้อง แล้วก็ต้มจืดเนาะ ยายวีต้มจืดแล้วก็นี่จ้า กินหมด สอนมันนั่นละ สอนมันหยาบๆ เนาะ ในการกินพี่น้อง สอนมารยาทในการกินเนาะเพิ่นอันบางอันประเทศเพิ่นบ่คือกันกับเฮาเนาะพี่น้องฝรั่งเพิ่นตักใส่จานของเพิ่นตักไปเบิดจังซี่นะพี่น้อง ตักไปเบิดเพิ่นย้านคนอื่นกินก่อนประมาณนี้เนาะแต่ว่ามารยาทในการกินของคนไทยบ้านเฮามันก็บ่คือกันกับไทยอันของเพิ่นเนาะของเพิ่นตักมาใส่จานเดียวเพิ่นกินเรียบร้อยอิ่มประมาณนั้น ของเฮาก็ค่อยๆทยอยกินเวลาเฮากินอาหารจ้ะ อาหารมันจะหมด มันเหลือมีน้อยจังซี้เฮาก็กินแบ่งเฮาก็แบ่งเพิ่นบ่ ว่ากินแต่ผู้เดียวเนาะเฮาก็บ่ได้เห็นแก่ตัวปานนั้นนะพี่น้องเว้าถึง จ้าโอเคจ้า โอเคจ้าพี่น้องเฮาก็เว้าถึงมารยาทในการกินของคนไทยเนาะแม่นบ่ ฝรั่งกับคนไทยมันก็แตกต่างกันจ้าโอเคจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์